นี่เห็นไหมปัญหามันเกิดและเราก็ไม่มีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายคิดว่าอะไรเรายังหนุ่มสาวอยู่ความตายยังไม่ถึงเราหรอกนี่ประมาท บางคนแก่แล้วเออยังไม่ตายเร็วๆนี่หรอกกูยังอยู่อีกนานให้กูกินเถอะนี่ประมาทเห็นไหม เราอาจจะตายตอนนี้เลยก็ได้เนี่ยนั่งๆอยู่อาจจะหมดลมหายใจหงายท้องตึงไปเลยก็ได้ วันนี้ที่กรุงเทพแผ่นดินไหว ตอนแผ่นดินไหวอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าจะกำลังบรรยายที่โรบินสัน ร้อยเอ็ดอยู่กำลังบรรยายอยู่เวลาบรรยายเสร็จปุ๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นประธานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้พูดกับอาจารย์ว่าที่กรุงเทพแผ่นดินไหว อาจจะก็ไม่รู้รายละเอียดจนขึ้นรถแอดมินก็เริ่มเอาคลิปวิดีโอมาให้ดูตึกเนี่ยมันสั่นแล้วก็มีตึกถล่มหนึ่งตึก ซึ่งเป็นตึกอะไรนะของรัฐบาล ฮะ เออสปง สตงอะไรสักอย่างนะตัวงบประมาณแผ่นดินอะไรก็ไม่รู้เป็นของรัฐบาลเองถล่มลงมาทั้งตึกเลยอย่างเงี้ยกำลังสร้างอยู่แล้วเขาก็กำลังคุยกันว่ามีการลดสเปคลดงบประมาณลบอะไรลดคุณภาพอะไรกันจนทำให้ตึกเนี่ยมันถล่มลงมาได้ทั้งที่มันกำลังก่อสร้างอยู่แล้วมันมันพลังคลือลงมาเลย ตึกเนี่ยสร้างมาหลายมานานมานานหลายเดือนแล้วมันเป็นตึกตึกใหญ่แล้วว่าเป็นแลนด์มาร์คขนาดใหญ่มากปรากฏมันพังคลือลงมาในพริบตาเดียวนั่นความเสื่อมเห็นไหม อาจารย์เห็นแล้วโอ้โหสลดหดหู่มากสลดสังเวชมากสระว่ายน้ำตึกสูงๆอย่างเงี้ยมันเขย่าอ่ะน้ำนี่กระชอกลงจากตึกหมดเลยอ่ะสระว่ายน้ำใหญ่ๆอ่ะกระชอกลงมาจากตึกอย่างเงี้ย คนแห่ลงมารายการโหนกระแสกำลังนั่งอยู่ในรายการคุณหนุ่มกรรชัย เขากำลังแบบหาหลบกันไฟนี่กำลังหลบไป แขกรับชมแขกรับเชิญเกิดความกลัวคุณหนุ่มกรรชัยวิ่งจู๊ไปนู่นแล้ว แขกรับเชิญยังนั่งอยู่ที่โต๊ะอยู่เลยนั่งหวาดกลัวกัน อาจารย์เห็นอยู่ในกล้องนะวิ่งหลบไปแล้วก่อนคนแรกต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะไม่ใช่มัวแต่สนใจคนอื่นอยู่ นี่อาการของคนนี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี after after shock after shock ตามมา after shock ตามมาอีกครึ่งชั่วโมงไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไม่ได้ติดตามสถานการณ์เพราะลงรถมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงระหว่างเวลาที่มันจะเกิด after shock after shock คือมันจะต่อจากแผ่นดินไหว ไม่เกินประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเป็นช่วงเฝ้าระวังอาจจะแรงกว่าเดิมรอบที่สองหรืออาจจะเบากว่า เนี่ย แล้วเขาสันนิษฐานกันว่ามันเป็นการก่อสร้างตึกเนี่ยมีคนก่อสร้างอยู่บนตึกเนี่ยประมาณร้อยเป็นร้อยคน ก็ยังไม่รู้จะเสียชีวิตหนักหนาสาหัสขนาดไหนเพราะว่ามันคลือลงมาเลยคนงานหนีออกไม่ทัน เพราะมันไม่มีใครรู้ว่าตึกจะถล่มแต่มันมีคนที่อยู่ด้านล่างที่อยู่ทำงานบริเวณนั้นมันวิ่งหนีอ่ะมีคลิปอ่ะมันวิ่งหนีมาวิ่งแบบโอ้โหแบบมันถล่มพลือลงมาเลยอ่ะ นั่นน่ะความเสื่อมนั่นน่ะคือความตาย มันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้ใครจะรู้ว่าตัวเองจะตายในเวลานั้นใครรู้ได้ไม่มีใครรู้ ความตายมาถึงเราทุกคนแน่นอนเรื่องนี้เรารู้ไหม รู้แต่เรารู้ไหมเวลาไหน เรื่องนี้แหละไม่รู้ ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวเองตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้มันจะมาเวลาใดแต่มันมาแน่ เราจึงต้องเตรียมตัวเองตลอดเวลา ดังนั้นหน้าที่เราคือมีสติในการรอคอยการตายเรียกว่ามรณานุสติ มีสติรอคอยมัน ไม่ใช่ว่าอีกห้าปีข้างหน้าเราก็อีกจะตายก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ขวนขวายกว่านี้ประมาท อาจจะอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ถึงจะตายนู่นนี่ประมาทอีกห้านาทีสิบนาทีค่อยตายก็ได้นี่ยังประมาทอยู่ เรากินข้าวตอนนี้อาจจะตายตอนนี้เลยก็ได้ ติดข้าวติดคอตายนี่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วรีบเร่งในการขวนขวายในการทำความเพียรว่าเราจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรีบเร่งในการขวนขวายในการปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมนั้น โดยการศึกษาหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดในการแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเรา เราจะรีบเร่งขวนขวาย เนี่ยเรียกว่าคนไม่ประมาท เรากลับไปถามตัวเราเองซิว่าทุกวันนี้เราตั้งอยู่บนความประมาทไหม ชีวิตเราอยู่บนความประมาทไหมชีวิตเราเดินอยู่บนปากเหวไหมพร้อมจะตกลงตกเหวไปได้เสมอเพราะตั้งอยู่บนความประมาทอยู่ตลอดเวลาลองพิจารณาดูตามความเป็นจริงซิว่าเราเนี่ยประมาทอยู่หรือยังหรือเดินออกจากความประมาทรีบเร่งทำความเพียรขวนขวายในการละทิ้งความประมาทนี้หรือยังกลับไปถามตัวเองให้ชัดกลับไปถามตัวเองให้ดีว่าเรามีสติสัมปชัญญะในการระลึกรู้ต่อหลักธรรมะของพระพุทธเจ้ามากน้อยแค่ไหนเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วหรือยังว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมสลายแต่ทำลายไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราไปเพื่ออะไร เราจะไปเห็นว่าสิ่งนี้เป็นตัวตนของเราไปเพื่ออะไรเราจะไปเห็นว่านี่คือเรานี่เป็นเรานี่เป็นตัวตนของเราไปเพื่ออะไรเพราะสุดท้ายทุกคนเดินสู่ความเสื่อมทุกคนเดินสู่ความตายแสวงหาทุกอย่างไว้ยึดมั่นถือมั่นไว้ทุกอย่างสุดท้ายก็ตายจากมันอยู่ดีจะมีประโยชน์อะไรต่อการแสวงหาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวเป็นตนของตัวเอง เนี่ยเราต้องพิจารณาเหตุปัจจัยเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราจะได้เดินสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้ หน้าที่เรามีสติสัมปชัญญะเอาพุทโธติดใจไว้อย่าให้หลุดจากพุทโธเนี่ยเป็นหนึ่งในความเพียรภาวนาเผากิเลสบางคนก็รู้ลมหายใจเข้าออกด้วยการเจริญอานาปานสติอยู่เป็นประจำหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมพิจารณาลมหายใจตัวเองตลอดเวลา เนี่ยคือหลักของการปฏิบัติเนี่ยคือเหตุของกองกุศลที่เราจะต้องปฏิบัติภาวนาอยู่เป็นประจำที่บ้านเรา และเมื่อมาวัดก็มาได้ยินได้ฟังแล้วนำหลักเกณฑ์หลักการตัวนี้ไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้ พูดมาซะเยอะเลยนะคำถามเดียวตอบยาวมากเลย